อาเพศครั้งใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ อาเพศ ไม่ใช่ลง อาเพศนี้นะครับ ที่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยฉันอาเพศใหญ่ของฉันคือฉันหลง อยู่ที่ไหนอ่ะ ทำไมมีฝรั่ง อยู่ที่ไหนฮะ ชอบซื้ออะไรอย่างนี้หรอ นี่มันอาเพศครั้งใหญ่ระดับประเทศเลยนะ ฮะ เอาแล้วหลอกขายของฝรั่งเอาแล้วโดนหลอกขายของเอาไง Hi good morning Chakrit Keaw คุณนิชิวาเฮ้ นี่มันอาเพศครั้งใหญ่เลยนะซอยเนี้ย อะไรกันแค่ตึกแถวแค่เนี้ยก็หลอกขายของฝรั่งได้เดี๋ยว นี่นี่มันเป็นวันเวนี่ ฉันกำลังทำผิดกฎจราจรอ้าวถึงว่าทำไมไม่มีใครไปทางเดียวกับฉันเลย อ้าว มันไม่มีป้ายบอกว่าวันเวอะ วันเวไปสู่หัวใจเธอ จอดหน่อยนะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมฉันถึงต้องหลงทางแบบนี้ อะไรกันอาเพศใหม่ เหตุการณ์ challenge ใหม่อีกแล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น challenge ใหม่ เดินไปไหนกัน ตรงนั้นมันมีอะไรดีทำไมต้องเดิน เดินไปกันละ เดินไปกัน เดินกันเป็นครอบครัว ครอบครัวจากประเทศ สหรัฐอิตาลี อ๋อฝรั่งก็มีมือถือใช่ไหม ทำไมกันเลย แสดงว่ามันต้องมีอาเพศอะไรบางอย่างเขาต้องเดินไปอย่างนั้น หรือว่าเขาไปดูหมองู เขาไปดูผีหรือเปล่า ไปไหนกันแน่ ไปไหนบอกเขียวด้วยสิ เขาเดินกลับไปทำไมอ่ะ อ๋อสูบบุหรี่ สูบบุหรี่ เขาข้ามมาหาเราแล้ว อ๋อ เข้าวัด อ๋อ วัด วัดฝรั่งอ่าของโบราณแกะสลัก อ้าว อ้าวเป็น profit อย่างหนึ่ง ในวัดมีอะไรอ่ะ อะไรกัน ทำไมต้องเข้าวัด วิ่งไปดูนิดนึงไหม เป็นห่วงมอเตอร์ไซค์อ่ะกลัวโดนล็อกล้อ เอาวะคุ้มวิ่งไปวิ่งกลับ ในวัดมีอะไรอ่ะเฮ้ยอ๋อภูเขาทองเอ้านี่เรามาอยู่ภูเขาทองแล้วเหรอเอ้าที่นี่คือภูเขาทองเหรออ๋อถึงภูเขาทองแล้ว The Golden Mount ภูเขาทองจริงจังนะเนี่ยอ๋อมาเที่ยวภูเขาทองกันเหรอสวยมาก so beautiful เนี่ยเขาดูแมวกันเดี๋ยวดูนะคนที่รักแมวเป็นไงแมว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 คนที่แมวรักนะดูดูนะแมวรักเราแมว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 มันไม่รักเราหรอก <laughs> อ๋อมีลูกแมวด้วยนี่หว่าลูกแมวภูเขาทองนะครับใครที่มาเที่ยวนะอย่าลืมมาดูแลลูกแมวได้นะโอ้ลูกแมวเต็มเลยเก็บไปเลี้ยงได้นะเก็บไปเลี้ยงได้นะโอ้โหลูกแมวสี่ตัวเก่งมากลูกเก่งมากเก็บไปเลี้ยงได้นะไม่ต้องซื้อหรอกโอเคเก็บไปเลี้ยงได้นะไปดูรถก่อนเดี๋ยวโดนล็อกล้ออะไรกันข้างในนี้มีภูเขาทองเหรอโอ้ไม่น่าเชื่อโอ้ my โอ้ my god ภูเขาทองเปลี่ยนคอนเทนต์เดี๋ยวคนดูจะเบื่อดูแต่ภูเขาทองซาบซึ้งบ่อยๆคอนเทนต์ของเราคือมี the asshole อะชูอะชูกังฟูหน่อยโชว์สเต็ปกังฟูหน่อยอะชูอะชูอะชูเดี๋ยวรถชนอะชูชูชุบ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 เออซ้อมหน่อยชุบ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 อะชุบแม่ต้องอย่างนี้ชุบฝรั่งมาจากอิตาลีนะฮะอะชุบมันเป็นเกย์อ่ะ <laughs> เขาเป็นเกย์อ่ะเออฝรั่งยังเป็นเกย์ได้เหรอน่ากลัวเอาไงดีฝรั่งเป็นเกย์อ่ะฉันจะอยู่ทำไมอ่ะหนีดีกว่าไม่ต้องไปดูแล้วภูเขาทองไม่เอาเดี๋ยวมันชอบฉันชอบผู้หญิงเว้ย เป็นอะไรอ่ะ ทำไมไม่ค่อยสบายอ่ะ เฮ้ยอย่างนี้เข้าได้เหรอ นี่ลองมาอยู่ภูเขาทองโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ สวัสดี เฮ้ย อ๋อเป็นด้านหลังอ่ะ เป็นที่พักพระ สงบใจไหม สงบใจก็ต้องอะโชโชอะโช โช ไม่เอาเดี๋ยวรองเท้าบินอ่ะบินหรือข้ามไปฝั่งนู้นอ่ะเดี๋ยวต้องซื้อคู่ใหม่ไม่เอา คนเราต้องกลับคืนสู่ธรรมชาตินะ อามิตาภุจำเริญจำเริญ ธรรมชาติ ไม่ไหวเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยง่วงมาก ไม่น่าเชื่อ พอมาจากอิตาลีเพื่อมาเที่ยวภูเขาทอง ไม่จริง แต่ก็คือความจริง ยังไงดี ใช่ ไปยังเข้าไหม เข้าไหมเฮ้ยเขาเข้าเว้ย ไม่เข้า อ๋อมันไปเข้าทางโน้นนะ ลุง คุณลุงทำอะไร คุณลุง คุณลุงทำอะไร สู้ๆนะคุณลุง คุณลุง แค่หายใจยังเหนื่อยเลย คุณลุงยังฟิตแล้วทำไมเราจะไม่ฟิตวะ เอ้า ขอกังฟูหน่อยเตะประตูแบบประตูแบบ อะโชโช อะโช ไอ้นี่มีความสามารถในการเตะอะโชโชอะโช โช อะโช กูเหนื่อยวะ เขาบอกมาภูเขาทองอ่ะให้ขอพรข้อหนึ่ง อยากขออะไรอ่ะขอมาเลย ขอได้ข้อเดียวนะ ได้สิ ขอให้เขียวได้หนึ่งล้านซับใน YouTube เขียวจะตั้งใจทำคลิป YouTube เยอะๆให้สนุกให้คนดูดูเยอะๆเลย เขียวสัญญา นี่คือคำขอฉัน มันก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยว่าเราตั้งใจเปล่านะ ภูเขาทองอ่ะเขาก็แค่เป็นมันก็แค่ เป็นภูเขาเว้ยแต่ความตั้งใจอ่ะก็อยู่ในตัวเรานะ มา ผู้หญิงคนนี้อาจจะไม่ใช่ แต่ผู้หญิงอนาคตอาจจะใช่ก็ได้ เอาอีกแล้ว Right now we have the the golden mouse and then we're gonna get going home. Yeah, we're so happy. Stay here. Okay. See you, sir. Bye bye. ฝรั่ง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 ไม่ได้ดองฝรั่งไม่ได้ดองฝรั่งฝรั่งไม่ได้ดองฝรั่งอะไรนะฝรั่งฝรั่งฝรั่งไม่ได้ดองฝรั่ง We wait for the ฝรั่ง We wait for the tourist. ทำไมมันเหนื่อยอย่างวะ ไปเถอะ